สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะครับเรามาตามหาแก่นธรรมที่นี่นะครับโดยมีผมสุเมธโสฬสเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านนะครับมาร่วมเป็นวิทยากรในรายการของเราเป็นพระภิกษุและเป็นอุบาสกนะครับท่านแรกท่านเป็นพระป่าแดนสงบไม่พลุกพล่านเป็นพระกรรมฐานอรัญญวาสีเป็นพระธรรมยุติกนิกายง่ายดี เป็นพระพักกลางพงพีถิ่นลำพูน เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าใหญ่ เรียกวัดป่าหริภุญชัยไม่เสื่อมสูญเป็นดินแดนครูบาศรีวิชัยยิ่งไพบูลย์ขอเทิดทูนฟังแนวธรรมพระอาจารย์อริยวังโสกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร
ครับ สำหรับวิทยากรท่านต่อไปนะครับ ท่านเป็นคนพระนครคีรีนครศรีธรรมราชจบปรัชญาเปรื่องปราดปริญญาเก้าเป็นศาสนศาสตร์บัณฑิต จิตบรรเทา มากมีงานเป็นเงาติดตามตนสอนนักธรรมบาลีหลายปีผ่านสอนปรัชญาวิชาการหลายฤดูฝนแห่งมหามกุฏในวัดบวรคนสอนคนมาได้ยินมาได้ยนรองศาสตราจารย์จำนงคันธิกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ คุณผู้ชมครับเราวันนี้นะครับเราสามารถจะตั้งกระทู้สดในรายการของตามหาแก่นธรรมได้นะครับถ้าท่านใด ดูรายการแล้วนะครับเกิดคำถามอยากจะถามคำถามเป็นกระทู้สดในรายการนี้นะครับก็เชิญ โทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 026294433 นะครับ 026294433 นะครับเรายินดีที่จะต้อนรับกระทู้สดในวันนี้ครับก่อนอื่นเราไปชมกระทู้แรกพร้อมๆกันเลยครับ
อยากจะถามท่านวิทยากรว่ากรณีสาวสวยมีการศึกษาทางโลกสูงอะค่ะผิดหวังกับเรื่องความรักแล้วก็คิดฆ่าตัวตายแล้วก็ตายจริงๆเนี่ยนะคะเป็นเพราะกรรมเก่าหรือว่าเป็นเพราะไม่สนใจศึกษาธรรมะคะ
ไม่สนใจ
ครับพระอาจารย์ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าที่น่าสลดใจก็คือสุภาพสตรีนั้นสวยมากนะครับเป็นดาวคณะมีการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็มีอาชีพการงานก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่ว่าผิดหวังกับความรักแล้วก็ ต้องการจะสื่อสารให้กับ แฟนรู้ว่าเขารักจริงก็เลยกระโดดตึกฆ่าตัวตาย อันนี้ในกระทู้เลยถามครับว่าตกลงว่าเป็นเพราะกรรมเก่าหรือว่าเป็นเพราะไม่ได้ศึกษาธรรมะครับอาจารย์
พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเน้นที่ปัจจุบันนกรรม
ครับ
ไม่เก่าไม่ใหม่
ครับ
เอาธรรมดาที่เกิดขึ้น
ทุกขณะจิตเนี่ยนะครับ
ทุกขณะจิตนี่แหละ
ครับ
สติปัฏฐานสี่ก็คือรู้ทุกขณะจิตนี่แหละ
ครับ
จริงๆแล้วนี่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหลายครั้งกับสังคมไทย ที่สังคมไทยเราเป็นวิถีพุทธศาสนาแท้ๆสิ่งที่แสดงออกไปนั้นเป็นตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งว่าการศึกษาการเรียนรู้
ครับ ครับ
กับความว่าคุณธรรมศีลธรรมเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกจะมาออกจากร่องรอยแยกออกจากกันเสียแล้ว
ครับครับ
การแยกออกจากกันตรงนี้เป็นจริงเป็นจุดของ ความ แปลกที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็คือการครองชีวิตที่ขาดสติ
อืม
ปัจจัยตัวเดียวของสิ่งที่เกิดขึ้นคือสติ
ครับ
สติคือความระลึกรู้ชอบ
ครับ
สติเนี่ยคือตัวปัญญาเมื่อพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นมาโดยตามกำลังธรรมใช่ไหม
ครับ
อันสิ่งนี้แต่ว่า กระบวนการปัจจัยการศึกษาที่เมื่อกี้ ที่ยกขึ้นมาว่ามีความพร้อมมีการศึกษาสูง
ครับ
เป็นถึงขนาดจะเป็นอาจารย์
ครับ
จบสถาบันที่ดีด้วย
ครับ
มันเป็นตัววัดผลอาจจะไม่ใช่เฉพาะรายนี้รายเดียว หลายๆครั้งที่ คนไทยหรือที่แม้ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องจะสลดใจว่าเสียดายบุคลากรเหล่านี้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สงสารไหมสงสารไม่ใช่
แล้วก็แปลกใจด้วยนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนมีการศึกษาสูงฉลาดถึง ตัดสินใจด่วนอย่างนี้ครับ
เนี่ย แสดงว่าอำนาจการเรียนรู้ต้องแยกเป็นสองภาค ภาคการเรียนรู้เชิงการสั่งสม
ครับ
ความเห็นกับภาคกระบวนการเรียนรู้ทางจิตสู่ความบริสุทธิ์แตกต่างกัน
อืม อ๋อ ครับ
เราเรียนการสั่งสมแบบยึดมั่นยึดถือ
ครับ
เหนี่ยวนำก็ไปหาความคิดหลากหลายจนขาดสติ
อืม
จนขาดอำนาจธรรมรองรับความรู้นั้น
ครับ
เหมือนปลูกต้นไม้ที่ดินนั้นไม่ยึดไม่มั่นบนดินนั้น
ครับ
ต้นไม้นั้นพอเจอพายุหน่อยล้มได้ไหม
ได้ครับเพราะว่ารากไม่ลึกครับ
ล้มได้เร็วมาก รากไม่แน่นดินไม่ดี
ครับ
ปัจจัยเหล่านั้นแสดงว่าคุณธรรมพื้นฐานของชีวิตเนี่ย มันอ่อนแอเกินไป
อืม
สังคมต้องมาดูตรงนี้วันนี้เปราะบางมากนะ
ครับ
ปัญหานี้นี่เป็นปัญหาที่ทุกคนควรที่จะนำกลับมาเรียนรู้และถามหาตนเองว่าถามในจิตของเราว่าเรามองปัญหานี้อย่างไร
ครับ ดูเหมือนกับว่า IQ ความรู้การเรียนรู้หลายๆกระบวนการเนี่ยนะครับดูมันเหมือนกับจะไปคนละทางกับการเจริญสติหรือว่าแนวทางของพุทธศาสนาที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยมี
จริง
การมีความสุขนะครับ
แสดงว่ามันพัฒนาการอย่างขาดศูนย์
ครับ
มันพัฒนาการไปสู่ส่วนหนึ่ง เราเร่งความเติบโตจนขาดศูนย์ความดี
ครับ
ขาดศูนย์การยึดมั่นบนคุณความดี
อืม อื
รากแก้วอาตมาอยากเห็นว่านึกภาพว่าต้นไม้
มครับ
พันธุ์นี้ดีมากเมื่อกี้เราพูดใช่ไหม
ครับ ครับ
ดอกผลดีก็คือตัวบุคคล แต่การยึดมั่นบนวิถีของคุณธรรมที่ยึดมั่นอยู่บนพื้นฐานของ สิ่งที่มั่นคงก็คืออำนาจคุณความดีนี่ทางศีลธรรมเนี่ยทางสตินี่น้อยไม่ใช่คนคนนี้ไม่ดี
อืม ครับ
แต่วิธีการที่เดินทางไปสู่จุดนี้มันวัดผลเชิงของ พื้นฐานของคุณธรรม
อืม
ความเข้าใจในความเป็นอยู่ดำรงอยู่อย่างเป็นปกติ
ครับ
สติ
ครับ
ที่ข้าพเจ้ารู้ชอบกับอำนาจของ สิ่งที่ควรทำควรรู้คืออำนาจธรรมเนี่ยตรงนี้เกิดเป็นจุดอ่อนแอเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าการพัฒนาการเชิงการเรียนรู้เนี่ยเราเร่งเร้าวมากจนที่สุดแล้วเนี่ยเร่งเร้ารีบร้อนจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเราลืมการปูพื้นฐานที่เข้มแข็งให้กับชีวิตของมนุษย์ไป
ครับพระอาจารย์จะไม่มองสักนิดหนึ่งหรือครับว่าหลายคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะท่าทางคู่นี้เขาจะเกิดมาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะเพราะว่าผู้หญิงก็รักรักผู้ชายมากแต่ผู้ชายนี่หนีไปมีสาวคนใหม่แล้วก็ผู้หญิงก็ต้องเจ็บช้ำจนกระทั่งกระโดดตึกมา
นั่นเป็นสิ่งเร้าภาพภายนอก
ครับ
ไม่ใช่เหตุผลจริง
ครับ
เหตุผลจริงคือเมื่อกระทบแล้วนี่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหนาวร้อนอ่อนเย็นชอบไม่ชอบนี่มันเป็นตัวผันแปรของจิตที่ขาดคำว่าหลักยึด
อ๋อ
ที่ดี
ครับ
ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในโลกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมายว่าจิตที่ปลูกไว้มั่นคงบนพื้นฐานของศีลธรรมและคุณธรรมที่ดีที่พัฒนาการยังเข้มแข็งเนี่ย
ครับ
พุทธศาสนาสอนให้อยู่ได้ท่ามกลางความแปลกและผันแปร
อืม
เร่าร้อนของโลก
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยพยากรณ์กล่าวไว้หมดทุกการทุกสมัยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมีธรรมดาพระพุทธศาสนาเกิดมาท่ามกลางความหลากหลายใช่ไหมความเร่าร้อนทุกสมัยโลภะโทสะโมหะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือว่าการเรียนรู้บนกระบวนการของความจริงของสัตว์มนุษย์กับคำว่า ดำรงอยู่เพื่ออะไรเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ปรัชญาแห่งการศึกษา
อืม
ต้องกลับไปดูตรงนี้กันใหม่
ครับเพราะฉะนั้นต้องมุ่งเน้นให้เกิดสติให้เกิดปัญญาขึ้นมาจริงๆนะครับถึงจะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้
ก็ต้องกลับมาหาว่าความหมายว่าเราศึกษาเพื่ออะไร
ครับ
ใช่ไหมจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตนี่ทุกคนต้องการอะไร
อืม
ทุกคนต้องการค่าความหมายตรงไหน
ครับ
ค่าความหมายที่แท้จริงคือใช่ไปสู่จุดที่คือความสุขสุขที่แท้จริงในทางธรรมคือความสิ้นทุกข์
ครับ
ไม่ใช่ไปหาความทุกข์
อืมครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์จำนงจะตอบกระทู้นี้ยังไงดีครับ
ก็เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงว่า
ครับ
ผู้หญิงไปรักผู้ชาย
ครับ ครับ
และผู้ชาย
ดูในข่าวดูรู้สึกจะมีบันทึกมาว่ารักมากเลยขนาดพ่อแม่ครอบครัวอะไรก็ไม่ค่อยสนใจรักเธอมาก
อ๋อ
เหลือเกินอยากจะพิสูจน์ว่านี่แหละรักมากก็เลยโดด
ครับและผู้ชายก็ไม่รักคือหนีไป
ครับ
ไม่สนองตอบมานะ
ครับ
อันนี้ผมนึกถึงบทกวีผมเคยอ่านของที่เสฐียรพงษ์แปลเมื่อหลายหลายปีแล้วนะบอกว่า
ครับ
ข้าหลงรักนาง นางรักหญิงอื่น หญิงอื่นไปรัก คนอื่นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทำไปทำมาบอกผู้หญิงคนนั้นมาหลงรักข้า
อ๋อ
<laughs> คือมันเป็นกลับว่า
ความรักมันชักจะประหลาดนะครับ
ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นอีกไปรักผู้หญิงคนโน้นอีกทีหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มารักผู้ชายคนนี้กลายเป็นว่าไม่สมหวังเป็นทุกรอบ
ครับ อืม ครับ ทุกคนครับ
<laughs> อันนี้คิดว่าคงจะเกิดขึ้นเป็นส่วนมากนะครับ
ครับ
ทีนี้จะพูดโดยหลักแล้ว ถ้าถามว่าที่เราสวดมนต์ตอนเช้าก็มีอยู่บทหนึ่งที่ว่าสัมปโยคทุกข์วิปโยคทุกข์
ครับ
เจอกับสถานที่ไม่ชอบเราก็ทุกข์
ครับ
เช่นถ้าผู้หญิงคนนี้ถ้าพ่อแม่เกิดบังคับให้ไปแต่งงานกับคนที่ไม่ชอบก็คงจะทุกข์อีก
อืมครับ
แต่ทีนี้ต้องการจะได้คนนั้นแต่เมื่อไม่ได้
ไม่ได้ก็เป็นทุกข์อีก
ก็ทุกข์อีก
ครับ
แต่จริงก็ถ้าพูดถึงสมัยพุทธกาลอะไรมาก็คงมีโดยปกติเราเคยฟังเรื่องนางปตาจาราอะไรนะครับอันนั้นเรื่องของลูก
ครับ
มันก็ ไอการสมหวังผิดหวังก็มีตั้งแต่สมัยที่มีมนุษย์นั่นแหละ <laughs> คิดว่าก็คงจะมีต่อไป
ครับ
นี้ทำไงว่า
อืม
ให้ความทุกข์มันน้อยลงคือตามที่พระแนะนำแต่จริงพระก็แนะนำทุกวันนะครับโดยปกตินะครับพระคุณเจ้าแต่ว่า เราอาจจะเอาใจใส่น้อยไปเอง
ครับ
ทีนี้ก็มีทางเดียวนะครับท่านในฐานะผมเป็นชาวบ้านถ้าถามว่าจะให้ทุกข์น้อยยังไงบ้าง ก็ทำใจง่ายๆว่าทุกอย่างก็มีสมหวังกับผิดหวังที่มันต้องคละเคล้ากันอยู่เสมอนะ
ครับ
เช่นท่านที่มาฟังวันนี้ก็อาจจะคิดว่าผมพูดดีก็ได้ครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็พอพูดไม่เข้าท่าก็อาจจะกลับไปบนเลย
อ๋อ แต่อาจจะมีบางท่านนะครับบอกว่าเอ๊ะท่าทางจะพูดไม่ดีแต่ฟังไปฟังมาโอ้ดีกว่าที่คิดเยอะ
อันนี้นะครับก็ถือของปกติที่มีแต่คิดในแง่หนึ่งนะครับว่า
<laughs> ครับ อื ม
ถ้าเราใจใส่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะที่อาจารย์คิดว่าอาจจะน่าสงสาร
ครับ ครับ
คือถ้าเราไปยืนอยู่ในจุดของเขาเ
ครับเราอาจจะคิดแบบเขาก็ได้ใช่ไหมครับ
ราคงจะตัดสินใจแบบเขาแต่แกคิดว่าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่นี่พูดด้วยว่าเกิดความสงสารแต่ถ้า
อ๋อ ครับ
นั้นแก้ปัญหาก็มีอย่างเดียวครับผมเหมือนกับที่พระคุณเจ้าแนะนำนะครับว่า
ครับ
ก็ต้องมีสติ
ครับ
คือจะมีอะไรจะได้อะไรกำลังจะได้อะไรก็ต้องคิดเสมอว่า ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างหรือเปล่า
อืม ที่จริงเรื่องนี้มีวัคซีนป้องกันก็คือหัดเจริญสติโดยเฉพาะวิชาสติปัฏฐานที่มีปรากฏอยู่ในพุทธศาสนานี่แก้ได้แน่นอนอาจารย์คิดว่าอย่างนั้น
ครับครับแน่นอนครับ ครับ ครับ 100% ครับ 100% แต่พอฟังเรื่องนี้นะคนมักจะฟังว่ามันสูง
ครับ ครับ
อืม
พอสูงเสร็จไปยกให้พระ
อื
<laughs> ยกให้พระเสร็จก็เลยตัวเองกลายไม่ได้อะไรเลยแทนที่ว่าจะเอาของที่พระให้มาใช้บ้างถึงไม่มากก็ผมว่า
ม ครับ ครับ
พระให้มาสัก 100% เอาสัก 10% ก็
ครับ
ช่วยได้เยอะแล้วครับ
อาจารย์ครับระหว่างที่ผิดหวังแล้วก็ไปทำลายสมมุติว่า เป็นผู้หญิงท่านนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดแฟนไปมีแฟนใหม่เนี่ยนะครับทำไมไม่ไปฆ่าแฟนทำไมถึงฆ่าตัวเราแล้วการฆ่าสองอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใครบาปมากกว่ากันครับระหว่างว่าไปฆ่าแฟนฆ่ากิ๊กของแฟนอะไรเงี้ยนะครับกับฆ่าตัวตายนี่ในมุมมองศาสนาพุทธจะให้น้ำหนักว่าอย่างไหนจะ
ครับ คือเคยได้ฟังแต่
ร้ายแรงกว่ากันครับ
ถ้าพูดถึงว่าฆ่าที่บาปมากก็เคยได้ฟังแต่ฆ่าคนอื่นนะครับ ฆ่าคนอื่น
ครับ
แต่ฆ่าตัวเองก็ผมคิดว่าคงไม่พ้นทุกขติเป็นบาปเหมือนกันนั่นแหละเช่นตัวอย่าง
อืม
ที่เราเคยฟังถ้าบาปสูงสุดก็อนันตริยกรรม
ครับ
อะไรเนี่ยนะครับก็ลดหลั่นตามลำดับ เช่นว่าฆ่าผู้มีศีลมีธรรมตามลำดับ
อืม
ทีนี้ถามว่าฆ่าตัวเองเป็นบาปไหมก็บาปนะครับเพราะว่าผู้ตามส่วนที่คิดฆ่ามันเกิดจาก
ครับ
จิตที่มันเป็นทุกข์
ครับ
พูดภาษาพิธรรมเขาเรียกโทสะมูลจิต
อ๋อมีโทสะมูลจิตเป็นพื้นฐานก็เลยจัดการฆ่าตัวเองหรือฆ่าผู้อื่น
มันมีโทมนัสกับ
ครับ
อาจจะทำประชดเพื่อให้เขาเป็นทุกข์ก็ได้เห็นว่าอะไรก็เราก็ไม่เข้าใจคนที่ตายนะครับอันนี้ก็
ครับ ครับ
แต่ในฐานะที่คนอยู่ก็คิดอย่างเดียวถ้าจะป้องกันก็ ต้องนำสิ่งที่พระท่านแนะ
ครับ
ทุกอย่างก็ช่วยได้บ้างนะครับ
ครับ พระอาจารย์ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพระอาจารย์กับอาจารย์จำนงเนี่ยแนะให้เจริญสติเจริญสติพอจะอธิบายสั้นๆได้ไหมครับว่าเจริญสติตรงนี้ทำยังไงครับพระอาจารย์
จริงๆแล้วนี่เราก็อยู่กับสติอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่รู้จักมันก็เลยขาดสติ
ครับ
สติที่มีอยู่นี่จริงๆโดยถ้าพูดโดยธรรมดา อย่าไปมองพระศาสนาเป็นของไกลตัว
ครับ
เรามีคุณสมบัติของความพร้อมในความเป็นมนุษย์ ทุกคนมีสติมีสัมปชัญญะคือความรู้ความระลึกรู้ความชอบระลึกรู้ชอบระลึกรู้สิ่งที่จะทำจะกินน้ำจะทำอะไรมันมีความระลึกรู้ที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยรู้ชอบในสิ่งนั้นรู้ก่อนทำรู้ขณะทำ
ครับ อืม
และรู้หลังทำ
ครับ
สิ่งกระบวนการเหล่านี้คือว่าต้องมีการทำอะไรต้องมีการศึกษาใช่ไหม
ครับ
คำว่าสติแท้จริงก็คือตัวกระบวนการการศึกษาโดยธรรม
อืม
เราไปหาสติที่ไหนหาที่การศึกษาของเรา
ครับ
มองหาความจริงในความหมายให้พบ อย่างมีสติก็คืออย่างมีการระลึกรู้อยู่ทุกขณะ
ครับ ครับ
ในกระบวนการของธรรมอาตมาเป็นพระปฏิบัติทางอริยวสี
ครับ ครับ
ทางจำนงเป็นทางที่จริงเป็นฆราวาสนะแต่ถ้าเป็นพระก็ต้องเราเป็นคามวสีเป็นทางปริยัติธรรมแต่ก็คงปฏิบัติด้วยพระจำนงดูเรียบร้อยดี
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งคือว่าอาตมาอยู่กับความจริงนะ
ครับ
ธรรมะก็คือความจริง อย่าไปมองว่าวันนี้นี่สังคมเราอ่อนแอลงเพราะว่า เรามองธรรมะอยู่ที่วัด
ครับ
อย่างที่อาจารย์จำนงพูดนะ
ครับ
มองธรรมะอยู่ที่พระ
อืม
ไปขอจากพระ
ครับ
เอาอาหารไปให้พระพระก็ให้ธรรมะกลับมา เราอาหารไปบำรุงกายพระพระอาหารมาบำรุงจิตเราอย่างที่ว่าใช่ไหมแต่ว่า
ครับ อืม
แท้จริงเราขาดกระบวนการอย่าไปมองสติปัฏฐานเป็นต้องมานั่งกรรมฐานมากมายปิดตาแต่พุทธเพอไม่ใช่เดินนั่งยืนนอนนึกคิดพูดทำทุกอิริยาบถขณะจิต
ครับ
มีความระลึกรู้ชอบ
อื
ระลึกรู้ก่อนที่จะ
ม ครับ
ทำพูดคิดอะไรสักอย่าง
ครับ
ขณะรู้นั้นรู้เท่าสิ่งที่กระทำนั้น
อืม
ตามไปรู้เท่า
ครับ
จบแล้ว หลังทำนั้นเนี่ยมีการตรวจสอบมีการประเมินมีการคิดมีการมองหาความหมายเพื่อพัฒนาการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
กระบวนการเหล่านี้ถ้าพูดแล้วก็คือทุกคนทำอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าแยกมาเป็นภาษาธรรมเล็กน้อยก็คือความเพียรชอบในความระลึกรู้ชอบนั้น
ครับ
แท้จริงก็คือความเป็นปกติเด็กก็ทำได้
อืม
วันนี้สิ่งที่ควรปลูกฝังก็คือว่า เราต้องคิดให้เป็น
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ การกระบวนการคิดเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหา
ครับ
ในพระศาสนาเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นอันชอบ
ครับ
ตัวเดียว
อืม
ใครจะทำอะไรก็ได้ในโลกนี้ สิ่งที่ชี้ว่าคุณจะเดินเส้นทางไหน บุญหรือบาปก็คือสมาธิ
ครับ
ประตูแรกเลย ตัวเปิด
อืม
ไปสู่เส้นทางของความจริงของความพ้นทุกข์เลย
ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าการที่มีความคิดเห็นที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวพ่อแม่หรือว่าทุกๆคนในสังคมเนี่ยก็ควรจะปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับว่าควรจะให้ลูกเข้าหาวัดเข้าหาสัมมาทิฏฐิก่อน
มันเรียนรู้ทางจิตวิญญาณนะพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เราเรียนรู้ภายนอกนั่นคือการไต่สวนเพื่อ
อืม
ไปทบทวนจิตวิญญาณเรานะ
ครับครับ
ศาสนาเนี่ยอยู่ในจิตวิญญาณของสัตว์มนุษย์สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงอยู่แล้วแม้ในสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มีศาสนาได้
ครับ อืม
แต่ที่มันมีไม่ได้เพราะกระบวนการสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ความเห็นอันชอบตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดกับสังคมโลกมาตั้งแต่สร้างโลกอย่างตั้งแต่สร้างโลกมนุษย์เกิดขึ้นมานี่ที่มันสร้างโลกกันมาบรรลัยหรือไม่เหมาะสมก็เพราะไอ้สัมมาทิฏฐิไม่เกิดพระเจ้านี่ยกอะไรขึ้นมายกสัมมาทิฏฐิ
ครับ
และในกระบวนการสัมมาทิฏฐิตรงนี้ความเห็นชอบนี่มันก็คือตัวปัญญา
อืม
ตัวความรู้ความเข้าใจในความจริงทั้งหลายทำให้เห็นอันชอบอันควรอันเหมาะ กับการที่จะนึกคิดพูดทำ
ครับ
แต่มันจะพัฒนาการไปสู่ความลึกละเอียดจนที่สุดจะบริสุทธิ์ขั้นไหนนั้นนะนั่นเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่เราเรียกว่าหลักศีลธรรม
ครับ ครับ
พูดกันสั้นๆคือไม่ออกไปทางหลักการมากนักเอาสั้นๆว่าพอเข้าใจกันในความหมายของผู้ชมทั้งหลายว่า
อืม
ถ้าจริงวันนี้ขึ้นมาเนี่ยความเห็นอันชอบคนอยู่ในครอบครัว 2-3 คน พ่อแม่ลูก บนโต๊ะกินข้าวเนี่ย เราจะทันไปสักอย่างเนี่ย คำว่าความเห็นเกิดขึ้นแล้วนะ
ครับ
การอยู่ร่วมกันเนี่ยมนุษย์เกิดขึ้นแล้วคือความเห็น แต่ความเห็นนี้มันจะเป็นความเห็นชอบหรือความเห็นที่ไม่ชอบ
ครับ
เมื่อกี้ที่ถามยังจำนงเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
ครับ
มันบาปเกิดเพราะความเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อไหร่มันเป็นบาปทันที
อืม ครับผู้ที่ฆ่าตัวตายจะคิดว่าฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นวิธีที่ดีเพราะว่าจะทำให้แฟนเนี่ยกลับมารู้ว่าเขาเนี่ยรักจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
นั่นแห ละต้นทางเป็นมิจฉาซะแล้ว
อ๋อ
มิจฉาที่พอมิจฉาเกิดขึ้นมานี่มันก็ไปสู่วิถีแห่งความเป็นอกุศลหมดเลย
ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสัมมาทิฏฐิก็ต้องรู้ว่าอ๋อการฆ่าเป็นบาปเราไม่ควร
คำว่าสมาธิ
ครับ
ในความหมายธรรมที่ให้ลึกขึ้นอีก
ครับ
คือความรู้เข้าไปในอริยสัจ
อืม
เราต้องรู้ว่าเราเป็นสัตว์ทุกข์นะ
ครับ
มีเหตุมีปัจจัยของมัน
ครับแล้วก็เหตุก็คือความอยากเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสียมันก็จะไม่ทุกข์หรือทุกข์น้อยลงไปนะครับ
ใช่มันก็เข้าไปหาความจริงตรงนั้น
ครับ
เมื่อเข้าไปหาความจริงตรงนั้นเนี่ยก็คือกลับมาพิจารณาตัวเราว่า
อืม
เหมือนคนคิดสองสถาน
ครับ
คิดแบบผิวเผินก็บอกว่า ความทุกข์เป็นของคู่โลก
ครับ
มันเด็กๆบอกว่าความทุกข์ของโลกวันนี้ผิดหวังวันนี้ก็ผิดหวัง วันนี้ก็ยังต้องผิดหวังอีกต่อไปคิดแบบนี้รู้สึกว่าคิดแบบสบายๆแบบรู้สึกว่าคิดแบบอยากจะเห็นความผิดหวังเป็นปกติ
ครับ ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่ออกวิถีพุทธนะแต่คิดอย่างอยู่กับโลกได้คิดมองโลกอย่างอยู่ร่วมกันได้อย่างแบบสบายๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดว่าก็ไม่ได้มองว่าความผิดหวังเป็นเรื่องเหมือนเด็กบอกว่าการสอบได้เป็นเรื่องแปลกสอบตกเป็นเรื่อง <laughs> ปกติอะไรที่เด็กพูด
ธรรมดา <chuckles> ครับ
เป็นธรรมะนะ
อืม
เป็นธรรมะคือให้เด็กนี่มีการบรรเทาความเครียด
อืม
ไม่ใช่บอกว่าให้ไปสอบตกนะบรรเทาความเครียดว่าบนเส้นทางความจริงคืออาหารจิต
ครับ ครับ
อาหารกายเราหาไม่ยาก
ครับ
อาหารจิตนี่หายากที่สุด
อืม
อาหารจิตคือกระบวนการไม่ใช่ว่าต้องไปหาที่วัดไม่ใช่ คนสองคนหรือคนเดียวอยู่ระลึกรู้ชอบอยู่กับธรรมชาติมองเห็นความเป็นจริงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตากฎพระไตรลักษณ์
ครับมันไม่เที่ยงมันไม่แน่ใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่คิด
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เชิงคิดอย่างเดียว
ครับมันต้องเป็นความเข้าใจ
มันต้องพิจารณาโดยแยบคายลึกซึ้งเข้าไปในจิตคือต้องให้โอกาสกับตนเองในการคิดดี
ครับ อืม
ขอฝากคำนี้
ครับขอบพระคุณครับคุณผู้ชมครับเราไปพักกันตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับตามหาแก่นธรรมในช่วงถัดไปครับ